แล้วเราไปดูอยู่สนาม สนามหัดยิงปืนนะได้ยินเสียงรัวๆอะไรเหนียวแบบปัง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 อย่างนี้นะ
มาหาแม่เร็ว
พอเสร็จแล้วก็มีเด็กเสียงร้องไห้จ้าเลยโอ้ยร้องไห้ไม่ยอมหยุดเลยน้องคนนี้ตัวเล็กน่าจะไม่เกินสองขวบ ตกใจก็เลยมาปลอบประโลมใจข้างข้างล่างนี้ก็ไม่ยอมหยุดอีก ก็เห็นวิ่งกันลงมาเลยว่าวิ่งลงมานี่สามสี่ห้าสี่คนห้าคนประมาณนั้นนะวิ่งไล่หลังกันมามาเลยพอวิ่งมาขึ้นรถตู้รถตู้ราคา รถกระบะมาสด้า โตโยต้า
นัดซ้อนนะฮะคุณผู้ชมฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่มีการทะเลาะกันและนี่คือตอนที่นำร่างของเขาลงมาขอแสดงความเสียใจด้วยเดี๋ยวตำรวจคงจะได้มีการคุมตัวแล้วก็คงต้องไล่เรียงความเป็นจริงกับการแถลงข่าวทำไมปล่อยให้พกปืนขึ้นไปบนโรงพักได้คุณผู้ชมครับกลับมาอีกเรื่องหนึ่งฮะไปดูเหตุการณ์ที่สุราษฎร์ธานีเลยอันนี้ก็น่าตกใจอีกเหมือนกันเนี่ยนะครับเห็นบอกว่าเป็นกรณีที่ผัวกับเมียมีปากเสียงกันแล้วผัวก็เมาผัวมีการอ้างเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับว่าเหมือนกับยิงปืนเหมือนกับยิงแบบไม่ได้ยิงมั่วๆใช่ไหม
เจ็บ
คือถือขึ้นมาแล้วก็จะขู่ภรรยาแต่ปืนเนี่ยมันลั่นขึ้นมาเองคุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องเช่านะคะและเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดประตูเข้าไปพบร่างของผู้ตายเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ตรงปากประตูคนตายชื่อว่าคุณมณีรัตน์ศีรษะเนี่ยหันเข้าไปด้านในบ้านเท้าออกมาอยู่นอกบ้านลักษณะคือกระสุนเจาะกลางหัวกระสุนทะลุเข้าที่เอ่อเข้าขมับซ้ายออกขมับด้านขวาเลือดไหลนองเต็มพื้นแต่จุดที่เกิดเหตุสามีอยู่ค่ะ
เว้ย
สามีก็คือนายกฤษณะคุณผู้ชมดูวงจรปิดเลยนะฮะนี่นายกฤษณะนะฮะแล้วถามว่ายิงเล่นๆหรือยิงจริงๆวงจรปิดหลักฐานจะจับภาพไว้ได้ทั้งหมด
นี่คือก่อนที่จะเกิดเหตุตัวของคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะนั่งอยู่ที่หน้าบ้านแล้วก็กำลังมีปากเสียงกันกับทางด้านของภรรยาคือเมียจะอยู่ในบ้านคุณผู้ชมจะไม่เห็นหรอกแต่เขากำลังมีปากเสียงกันโดยอ้างว่าเมียไม่ให้ไปเที่ยวก็เลยทะเลาะกันแล้วเอาจริงๆนะหน้าบ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดเจ้า
โอ้ยไม่เห็นเลยอ่ะ
ฮะคุณมงคลบอกไม่ใช่ได้ยินเสียงทะเลาะกันหึงหวงประมาณว่าผู้ชายน่าจะมีกิ๊กฮะและหลังจากนั้นพอทะเลาะกันเสร็จปั๊บทางฝั่งคุณมงคลบอกว่าผ่านไป
กันนะคะเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ภายในพื้นที่ใกล้เคียงก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดแต่ก็คิดว่าเป็นขโมยก็เลยไม่ได้ออกมาดูโผล่หน้าออกมาเห็นกฤษณะเนี่ยนั่งอยู่ที่หน้าบ้านก็เลยไม่คิดว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นจนกระทั่งเพื่อนบ้านตะโกนบอกกันบอกกฤษณะยิงเมียแล้วเจ้าตัวก็รับบอกผมยิงเขาไปแล้วหลังจากนั้นเจ้าที่ตำรวจมาคุมตัวคือตอนสอบปากคำเมื่อคืนเนี่ยค่ะตอนที่เก็บศพก็ยังอ้างว่าเป็นเหตุการณ์ปืนลั่นอยู่คุณผู้ชมลองฟังเสียงเขาให้การเมื่อคืนนี้ก่อนค่ะ
สวิน นี่นี่เออสวินวาย
ล่าสุดนะฮะวันนี้ทีมข่าวไปที่สภ.เกาะสมุยครับจำได้เราเจอกับนายกฤษณะนะฮะซึ่งเจ้าตัวถูกคุมขังอยู่ในห้อง ไอ้สีฟ้าๆ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะไล่ตีขี่มอเตอร์ไซค์มาเนี่ยนะแม่ยายเอาไม้ไล่ตีอย่างเงี้ยล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราตามเรื่องนี้เพื่อจะสอบถามข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไร
ผีบ้า
เราไม่มีโอกาสเพราะหลังจากที่เกิดเรื่องตำรวจไปคุมตัวผู้ต้องหา
ผีบ้า บ้าผีบ้า
ผู้ต้องหายังไม่พูดอะไรทั้งสิ้นนะให้ดูหน้าผู้ต้องหาเราไปที่สภ.แม่ของธวัชชัยวันนี้เปิดใจกับเราเนี่ยนะครับบอกว่า
อ้าคนผีบ้า ผีบ้า
ตั้งแต่เช้า
ผีบ้า
เพิ่งรู้ข่าวตำรวจตามมาที่บ้านฮะแล้วล็อกตัวเลยก็เลยเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะลูก
ผีบ้า
นาทีณรุ่งพระบาท เลขที่ ศูนย์ หก หก ขีด สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ แปด เจ็ด ขีด สาม บัญชีประสานรายวัน ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาสวนจิตรลดา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
โอ้โห
อืมอืมอืมโหน่ะแต่มาพ้น
เดี๋ยวเหอะ
เฮ้ยแต่มาพ้นเร็ว
อย่า
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
แต่มา
ยิงเพราะภรรยาถูกยิงแล้วยังไม่หยุดพยายามจะเข้าบ้านอีกก็เลยยิงนัดที่สองส่วนนัดที่สามอ้างว่าลั่นไม่ได้ตั้งใจยิงปรากฏว่าเข้าเมียทั้งสามนัดฮะเพราะฉะนั้นลั่นแต่สามนัดลองทีนี้มันมีตอนที่ทางผู้สื่อข่าวเองเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะได้มีการพยายามสอบปากสอบถามเพราะว่าเบื้องต้นหลังจากที่มีการสอบปากคำ
บลา จ๊ะเอ๋ ง่วงยัง
ง่วงยัง
ทวีง่วงยังแม่จะดูบอลแล้ว
เออดี โอ้ย หนึ่งนาที
ทำไมไทยเรียกฝรั่งเศสอ่ะ
อะไร
มัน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 ฟรานซ์ไม่ใช่เหรอทำไมไทยเรียกฝรั่งเศส
ไทย
อ๋อภาษาไทยเหมือน เหมือนเกาหลีอ่ะ เขาบอกโคเรียกันทั้งโลกบอกแต่ว่าทำไมคนไปเกาหลี อืมแล้วเขาเอาภาษา
เด็กเด็กเว้ย ร้องไห้เลย ไม่จบกันจะต่อสู้แล้ว อาร์เจนตินา อุ้ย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 เอาแล้ว โอ้คุ้มยัง